สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณมอร์แกนโฮเซลนะครับจากหนังสือ The Psychology of Money นะครับจิตวิทยาว่าด้วยเงินนั่นเองครับซึ่งบทความที่น่าสนใจในวันนี้นะครับจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลในการออมเงินครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าประเด็นในวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ติดตาม The Rich Man จนเดินทางมาสู่ 10,000 ผู้ติดตามครับแล้วเรานะครับก็จะพยายามที่จะทำคอนเทนต์แล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ของเราให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อในบทความในวันนี้กันนะครับ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับเก็บเงินเพื่อที่จะใช้ดาวบ้านครับซื้อรถใหม่หรือว่าเพื่อเกษียณนั่นเองครับและแน่นอนนะครับว่ามันคือสิ่งที่ดีมากๆครับแต่การออมเงินนั้นเนี่ยนะมันไม่จำเป็นต้องเป็นการออมเพื่อเป้าหมายในการซื้ออะไรบางอย่างโดยเฉพาะนะครับคุณเนี่ยก็แค่ออมเพื่อออมครับและมันเป็นสิ่งที่คุณแล้วก็ทุกคนควรทำครับซึ่งการออมเงินเพื่อเป้าหมายอันเฉพาะเจาะจงนั้นนะครับมันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลในโลกที่สามารถคาดเดาได้เท่านั้นครับแต่ว่าโลกของเรานะครับมันไม่เป็นเช่นนั้นนะสิครับและการเก็บออมเนี่ยคือการป้องกันความเสี่ยงต่อช่วงเวลาอันเลวร้ายของชีวิตที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับมันคือการป้องกันความเสี่ยงนะครับต่อสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยประหลาดใจในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตครับและประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการออมเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ทำเพื่อเป้าหมายในการใช้จ่ายเนี่ยก็คือความสามารถในการควบคุมเวลาของคุณนั่นเองครับซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับรู้ว่าเงินเนี่ยสามารถซื้อสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับแต่สิ่งที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราจึงมีแนวโน้มที่จะมองไม่เห็นมันครับแต่ประโยชน์ของเงินในรูปแบบนามธรรมนั้นนะครับมีคุณค่าและทำให้ความสุขของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นได้มากกว่าการออมเพื่อเป้าหมายที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนครับและการออมโดยปราศจากเป้าหมายนะครับในการใช้จ่ายนั้นเนี่ยให้ทางเลือกและความยืดหยุ่นกับเราได้ครับมันคือความสามารถในการรอคอยครับเพื่อที่จะกระโจนคว้าโอกาสที่จะมาถึงได้ครับมันให้เวลาคุณได้คิดครับมันทำให้คุณเปลี่ยนเงื่อนไขในชีวิตคุณในแบบที่คุณต้องการได้ครับและทุกการออมเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะจะเปรียบเสมือนการออมเพื่ออนาคตของคนอื่นครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลับคืนมาที่ตัวคุณเองนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ